การที่เราทำงานส่วนตัวในเวลาที่ไม่มีงานในสำนักงานบาปไหมมีวิบากอย่างไรนะก็งานส่วนตัวถ้าหากว่าเราทำงานบริษัทเสร็จนะครับก็ถือว่ารับใช้บริษัทตามหน้าที่แล้วเนี่ยนะ มันก็ไม่มีความผิดในแง่ของศีลนะเพราะว่าข้อตกลง ระหว่างเรากับบริษัทก็คือทำงานให้บริษัทเต็มที่ทำงานให้บริษัทคุ้มค่าจ้างถ้าหากจะ ทำอะไรที่มันเป็นเรื่องส่วนตัวของเราในเวลาทำงานก็จริงแต่ว่าเป็นเวลาที่เราเหมือนกับฟรีแล้วเนี่ยก็ไม่เป็นไรเพราะว่า รู้ๆกันว่าไม่มีใครทำได้ตลอด24ชั่วโมงเป็นไปไม่ได้นะก็ต้องนั่งเกาหัวนั่งแคะเล็บนั่ง แต่งหน้านั่งทำโน่นทำนี่นะแล้วการที่เราจะเอาเวลามาใช้แบบ5นาที10นาทีเนี่ย ไปเพื่อธุรกิจการงานของเราเองนะก็ไม่ได้ผิดอะไรแต่ถ้าหากว่าเรารู้อยู่แก่ใจว่างานยังไม่เสร็จแล้วก็ อยากจะใช้เวลาไปในจ็อบส่วนตัวนะอันนี้ผมเคยเห็นกับตาหลาย หลายคนเลยที่ทำแบบนี้นะแล้วทำแบบนี้เนี่ยที่เห็นชัดๆเลยนะจะลักทำแอบทำนะมันไม่มีความสบายใจที่จะทำอย่างเปิดเผยการที่ไม่มีความสบายใจที่จะทำแบบเปิดเผยนั่นนะตรงนั้นเป็นพิรุธนะที่อยู่ในใจเป็นสิ่งที่รู้อยู่ในใจว่าเราไม่มีสิทธิ์ไม่น่าจะทำแต่ก็ยังฝืนทำแต่ถ้าหากทำได้อย่างเปิดเผย นะแล้วก็ เป็นสิ่งที่ไม่มีใครเขาว่าเพราะเห็นคุณทำงานหลักเสร็จแล้วอันนั้นก็แล้วไปนะ ส่วนใหญ่เนี่ยนะถ้าอยู่ที่บริษัท เราเป็น ขอให้ถืออย่างนี้ก็แล้วกันเราเป็นทรัพย์สินของนายจ้างนะเพราะว่าเขาจ้างเรามาเขาซื้อตัวเรามานะเพื่อที่จะให้เวลาแล้วก็ให้กำลังสมองกับบริษัทอย่างเต็มที่นี่คิดในแง่ของธรรมะนะถ้าหากว่าคุณไปใช้เครื่องไม้เครื่องมือของบริษัทแล้วก็ใช้เวลางานไปเพื่อส่วนตัวเนี่ยนะก็เท่ากับเราลักลอบเอาทรัพย์บางส่วนนะที่ นายจ้างเขาซื้อตัวเราไว้เนี่ยมาใช้ในแบบที่นายจ้างไม่ได้ผลตอบแทนนะถ้าหากว่าวันหนึ่งเราเป็นนายจ้างขึ้นมาบ้างก็จะเจอลูกจ้างแบบเดียวกันนั่นแหละนะหรือถ้าหากว่าไม่ได้ให้ผลในชาตินี้เพราะว่าชาตินี้เราไม่ได้เป็นนายจ้างเลยก็ไปให้ผลในชาติหน้าเกิดมานี่บริวารก็มักจะไม่ทำงานให้เราเต็มเม็ดเต็มหน่วยอะไรแบบนั้นนะครับ คือเรื่องของกรรมวิบากเนี่ยบางทีมันซับซ้อนนะมันไม่ใช่พูด กันได้คร่าวๆแค่นี้เพราะว่ามันมีรายละเอียดนะเราเบียดบังเวลาของบริษัทไปมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ไอ้ที่เป็นการรับจ็อบของเราเนี่ยมันมีผลให้บริษัทเสียหายด้วยหรือเปล่าเพราะบางทีเนี่ยหลายคนนะที่รับจ็อบแบบที่ ไปทำให้คู่แข่งหรือว่ามันไม่ใช่คู่แข่งโดยตรงแต่ว่าบริษัทเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะสูญเสียรายได้อันเกิดจากการที่เราใช้เวลาของบริษัทไปทำประโยชน์เพื่อตัวเองนะฮะ